สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็8โมงเช้านะคะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังลงเม็ดไปปล่อยอยู่นะคะ ตอนถ่ายนี่ก็กางร่มอยู่ค่ะ อันนี้มาการ์เร็ตนะคะ เสียรูปทรงไปเลย ย้ายสีเหลืองออกไปแล้วค่ะ เพราะว่าดอกมันเริ่มวายแล้วก็เลยทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวมันก็ดอกให้ใหม่ ดูค่ะ ร่วงกันเยอะเลยนะคะ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ โอ้ยมือสั่น โทษนะคะ ถ้ามือสั่นมันจับกล้องมือเดียว นี่ค่ะ ข้างล่างเนี่ย ร่วงเต็มหมดเลยอ่ะ โอ้แต่สีชมพูนี่ยอมเลยนะคะ เนี่ย โอลิเบียนี่ยังไม่ร่วงนะคะ ดูโคนต้นเนี่ย โอลิเบียยังนะคะ ยังนะเนี่ย บานก่อนใครเพื่อนนะ บานก่อนสีส้มอีก โอลิเบียนี่ค่ะ <coughs> ยังนะคะ ที่ร่วงเยอะๆเนี่ย น่าจะเป็นสีส้มนะคะ เนี่ย สีส้มเนี่ย อับบาฮัมดับบี้เนี่ยค่ะ เนี่ยที่ร่วงเยอะๆนี่ <laughs> สีส้มเลยนะคะ บานทีหลังนะคะเนี่ย แต่ก็ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ สีเหลืองไม่เท่าไหร่ค่ะ สีเหลืองเพิ่งจะเริ่มบานนะคะ ยังไม่ได้ร่วง แต่สีสวยค่ะ ดอกมาแรกๆ ตอนตุมๆนี่เข้มเลยนะคะ เหลืองเข้มเลย ก็พอเริ่มบานมาเยอะๆหน่อยก็จะเป็นสีนี้ค่ะ จางๆจืดๆหน่อย สวยค่ะ ดอกมาช่วงตุมๆเนี่ย สีเหลือง ตอนเช้านี้ก็สีเหลืองนี่อายุแค่ปีเดียวนะคะ ปีเดียวได้ขนาดนี้ถือว่างดงามค่ะ ใช้คำว่างดงามนะคะ มารอลุ้นปีนี้ค่ะ ว่าจะใหญ่ขึ้นไหม ต้นนี้กำลังบานนะคะ นายเอม่าค่ะ บานแล้วก็ โอ้ กิ่งกระโดงค่ะ กิ่งกระโดงที่แตกมานั่นนะคะ ดอกซะละ ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทำการเด็ดนะคะ เด็ดเพื่อไม่ให้เขาดอกค่ะ เราจะเลี้ยงกิ่งเขานะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาดอกแล้ว ต้นนี้จะเด็ดนะคะ จะเลี้ยงกิ่งค่ะ จะเด็ดตรงนี้นะคะ เด็ดตรงเนี้ย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ทิ้งนะคะ ไม่เอาค่ะ จะเลี้ยงกิ่งนะคะ เนี่ย กิ่งยาวขึ้นมาเม็ดกว่าได้ละ ถ้ากิ่งยาวมาเม็ดกว่าเนี่ย ทำการมันดอกแล้วจะเด็ดค่ะ จะเลี้ยงกิ่ง กิ่งใหม่มันจะแตกตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเด็ดแล้วมันจะยาวขึ้นมาอีกค่ะ ยาวขึ้นมาสักเม็ดกว่า ก็จะดีนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ถ้าเป็นกุหลาบพุ่มจะไม่เด็ดค่ะ ปล่อยให้เขาดอกนะคะ ที่บ้านจะทำแบบนี้ค่ะ กุหลาบพุ่มไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยจะเลี้ยงกิ่งค่ะ จะทำการเด็ดนะคะ มาดูโคนต้นค่ะต้นนี้ โคนต้นนะคะ วางร่มละ นี่แตกมาอีกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่มือก็ไม่สวยโทษนะคะ เหี่ยวไม่พอ ดำด้วย นี่ แตกมานะขอให้เป็นกิ่งใหญ่เลยค่ะนี่อันนึงนี่อันนึงนะคะสองอัน สองอันนะคะนี่เห็นแววๆด้วยตรงเนี้ย เนี่ยตุ่มแดงๆเนี่ยค่ะ นะคะ เห็นแววๆนะคะที่เด็ดเมื่อกี้นี่คืออันนี้ค่ะอันที่มัดไว้นี่ค่ะ เนี่ยที่เด็ดเมื่อกี้นะคะอันที่มัดไว้ ยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะคะถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยจะเลี้ยงกิ่งค่ะก็เลยทำการเด็ดนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็กิ่งอื่นก็ดอกค่ะ นายเอม่านะคะสีจะเข้มหน่อยที่บ้าน ที่สำคัญหอมนะคะนางหอมดกค่ะเป็นช่อช่อนึงก็มีหลายดอกนะคะ 4บ้าง5บ้าง3บ้าง นี่ค่ะช่อนี้เพียบเลยนะคะ ดูใกล้ๆกันค่ะ นะข้างบน ข้างบนนะคะ ข้างบนนะคะ มุมนี้สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆ <laughs> วางร่มไว้เมื่อกี้ กลางใหม่ เดี๋ยว โทรศัพท์จะเปียก มาดูต้นนี้ค่ะคุเรมาจิสึ คุเรมาจิสึบานแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะสวยงามค่ะต้นนี้ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะออกดอกให้ทุกปีปีนี้เยอะมากนะคะไม่เคยขึ้นเลื้อยสูงขนาดนี้นะปีนี้เลื้อยมากเลย ตอนแรกเอากุหลาบปลูกไว้ตรงนี้กุหลาบดูไม่งามตัดกุหลาบออกนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็นายเอม่าเหมือนกันค่ะปลูกซ้ายขวา2ต้นเหมือนกันแต่ว่า ฝั่งนี้ไม่แข็งแรงนะคะตัดไปหลายรอบแล้วจนไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ขึ้นแทนค่ะ เนี่ย ดกค่ะขึ้นไปนู่นเลยนะคะ นู่น ดีค่ะดี ดีค่ะดีอ้อซื้อมาใหม่นั่นก็มีนะคะลืมให้ชมเลย เดี๋ยวให้ชม ซื้อมาใหม่ค่ะสีม่วงนะคะ เนี่ย อันนี้กุหลาบนายเอม่าค่ะมีอยู่แค่นี้ไม่ถึงเมตรหรอก เนี่ยตัดไปตัดมาเหลือแค่นี้นะคะ นี่มาดูซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาใหม่นี่สีม่วงค่ะ นี่อุ้ย อันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ บานแล้วค่ะ นี่เป็นไง เนี่ยป้ายเขานะคะ เนี่ยซื้อมาใหม่ คุเรมากิสึ ซื้อมาใหม่นี่ค่ะ มันจะเป็นเครือนะคะ เดี๋ยวเรามัดไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองเนี่ยมันจะเกาะขึ้นมาเองเรื่อยๆนะคะ ดอกบานแล้วค่ะ นี่บานแล้ว แนะนำน้องใหม่นะคะ สีม่วง โอเคค่ะ เอเดงโรสกับเลสเอเดงนะคะ สองต้นนี้เริ่มบานแล้วค่ะ เอเดงโรส เลสเอเดง เนี่ยเลสเอเดง สีแดงๆเนี่ย นี่ก็เอเดงโรส อ้าว น้องใหม่นี่ก็บานแล้วค่ะ <laughs> ต้นยังเล็กอยู่เลย แองเจล่าหรือแองเจิลนะคะ เนี่ยซื้อมาใหม่ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ดอกไม่ใหญ่มาก ดอกประมาณ6 เซนนะคะ นี่ แต่มันบังเนี่ย ต้นนี้บังเนี่ย นี่ค่ะ นี่ต้นเล็กๆเนี่ย กุหลาบเลื้อยนะคะ โอ้ อันนี้ก็บานเยอะแล้วค่ะ นี่ สีส้มเซลมอนเนี่ยค่ะ บานเยอะแล้ว นี่นะคะ นี่ เริ่มบานเยอะแล้ว กุหลาบวันฝนตกค่ะ สีขาวนี่ก็เหมือนกันนะคะ บานเยอะมากมาย หอมนะคะ มีความหอม สีขาวนี่ บางคนก็บอกว่าเป็นกุหลาบป่านะ ไม่เป็นไรค่ะ จะป่าหรือบ้านก็เลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงต่อไปค่ะ ไม่ตัดทิ้งหรอกเสียดาย ตัดไม่ลง <laughs> ต้นนี้ก็บานแล้วนะคะ เดี๋ยวทำไมดอกหักซะละ บานค่ะ เป็น <coughs> ลายๆนะคะ เนี่ยดอกลายๆ เนี่ยดอกสวยนะคะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยค่ะ กุหลาบมีอยู่3ประเภทนะคะ อีก1ประเภทก็คือเลื้อย 2ก็คือกึ่งเลื้อย 3ก็คือทรงพุ่มธรรมดา แถวนี้จะเอาเป็นทรงพุ่มธรรมดาหมดนะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ นี่ สีส้ม แนะนำสีส้มนะคะ ปลูกปีที่แล้วค่ะ สีส้มนะคะ อันนี้หลายปีมากเลยค่ะ ตอนแรกลงกระถางเหมือนอาการจะไม่ดี ย้ายมาลงดิน ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ออกดอกให้เยอะขึ้น เอ้ย มีหนอนเจาะ นี่ค่ะ มีหนอนเจาะ กลางคืนต้องมาส่องนะคะ เนี่ย เห็นรอยเจาะ รูเจาะ ตรงขั้วนดอกนะคะ กลางคืนต้องส่อง กลางวันแบบนี้ไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็ปีที่แล้วอยู่มาแล้วค่ะ อันนี้ ปีที่แล้วอยู่มาแล้ว ดอกสีเข้มมากนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ อันนี้ปลูกใหม่นะคะ สีม่วงเพื่อนให้มา ปลูกใหม่ค่ะ สีสวย อันนี้ก็ปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ก็น้องใหม่ค่ะ โอ้โห สีสวยมากเลยค่ะ โดนฝนหน้างอคอหักเลย อันนี้เลสเอเด้งนะคะ เลสเอเด้งมีหลายต้นนะ ไม่ยอมบาน ตรงนี้ก็ดอกไม่สวย นี่ค่ะ เลสเอเด้ง ส่วนอันนี้สีแดงนะคะ อีกต้นหนึ่ง ปัปปะเมย่า ชื่อเขา สีแดง โห สีตรงนี้แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ รวมๆกันอยู่เนี่ย เนี่ยค่ะ สีแดง สีแดงชมพู อันนี้ดำทอง สีม่วง สีบานเย็น แจ่มๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ รวมกันอยู่ตรงนี้ เป็นทรงพุ่มหมดนะคะ แล้วก็น้องใหม่ค่ะ ต้นก็เลยยังไม่ใหญ่นะคะ ต้องรอลุ้นปีหน้า จะงามสง่าค่ะ ถ้ารอดชีวิตนะคะ เนี่ย อันนี้ก็น้องใหม่ค่ะ ข้างหลังเนี่ย กำลังจะแตกดอก นี่ ดอกเล็กๆนะคะ ประมาณ6เซนค่ะ เขาเขียนไว้ เป็นกุหลาบเลื้อยสีชมพู ว่าอย่างนั้นนะคะ อยากให้ปีนกำแพงขึ้นมาแถวนี้ค่ะ นี่ ที่หวังไว้นะ ความเป็นจริงก็ ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ต้นนี้อยู่มานานแล้วค่ะ ใหญ่โตมโหฬาร แต่ปีนี้เหมือนเป็นโรคใบที่เป็นไอ้นั่นน่ะล่ะค่ะ เป็นสนิมนั่นแหละ นี่เหมือนเป็นโรค ร่วงก็เยอะแล้วนะคะ โดนฝน ดีนะไม่มีลม ถ้ามีลมแล้วคงไม่เหลือแล้วมั้งคะ ตื่นมาเนี่ย สีสวยค่ะ ตอนแรกออกมาก็จะแดง พอเริ่มบานก็จะเป็นเหมือนแบบสีบานเย็นนะคะ สีขาวนี่ตัดไปหมดแล้วค่ะ อันนี้แตกมาใหม่นะ แตกมาใหม่ แตกมาใหม่ก็โอเคค่ะ ไปที่อื่นกันบ้างค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะยาวเกินไป นี่เริ่มบานแล้วนะคะต้นนี้ หลุยนามิดาค่ะ ชื่อหลุยนามิดา ข้างล่างหลุยนี่ก็ ซื้อมาใหม่นะคะ ต้นหนึ่ง แล้วก็สีเหลืองนี่ก็ใช่นะคะ ข้างล่างนี่มีอยู่2ต้นนอนเรียงกันอยู่เนี่ย ต้นนี้ก็กำลังแต่ยังไม่บานนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ ดอกใหญ่นะ นี่ขนาดตุมๆนะคะ เท่าไข่ไก่แล้วนะ เนี่ย ออกดอกให้ทุกปีค่ะ กิ่งหนึ่งก้านหนึ่งก็มีหลายดอก สีแดงนั่นก็ดอกใหญ่สวยค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อเดินอ้อมหน่อยนะคะ สีแดงค่ะ สีแดง กุหลาบเลื้อยค่ะ ยังใหญ่โตไม่เต็มที่นะคะ ลุ้นปีนี้ว่าจะแตกกิ่งกระโดงมาให้ไหม ต้นนี้แดงใบด่างค่ะ ปีนี้ดอกดกค่ะ แต่ฝั่งข้างในไม่ดก ถ้าไปยืนข้างนอกรั้วนะดกมาก สีสวยนะคะ ใบก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบสีแดงก็มาตรงนี้เลย กำลังสวยค่ะ กุหลาบโดนฝนนะคะ ตกยาวเลยค่ะช่วงนี้ สิ่งที่จะตามมาก็คือเชื้อรานะคะ เชื้อราค่ะ ข้างบ้านเขามาซ่อมประตูค่ะ ก็เลยเสียงดังไปหน่อย ดูโคนต้นนะคะ แตกกิ่งกันเยอะมากเลย นี่ อันนี้แดงใบด่างนะคะ เห็นไหมคะ แตกมานับแล้วได้7อันนะคะ ก็มารอลุ้นว่าจะใหญ่ไหม สีขาวต้นนี้มีอยู่2ดอกค่ะ ปีนี้ ไม่โอเคนะคะ เป็นเพราะเราไปย้ายมันนี่แหละค่ะ ต้นนี้โอเคค่ะ ดูโคนต้นก่อนเลยนะคะ โคนต้นนี้กิ่งกระโดงมาเห็นไวๆอยู่1 ส่วนมีตุ่มแดงๆนั้น 3-4 อันค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นไหมใครตาดี ตุ่มแดงๆก็มีนะคะ นี่ค่ะ เราสังเกตเห็นแล้ว แต่กิ่งดีนะคะ เห็นในทีวีก็เลยซื้อเลยค่ะต้นนี้ ชื่อพาเลตนะคะ ดอกสีชมพูค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย สีเหลืองนี่ ไม่แนะนำนะคะ <laughs> ดอกร่วงไวมาก ดอกร่วงไวมากค่ะ สีเหลืองนี้ไม่แนะนำนะคะ ส่วนต้นนี้สีม่วงค่ะ สีม่วง บลูมูนค่ะ มีอยู่2ดอก ดูสิ มีอยู่2ดอก ซื้อมาปี 2019 มีอยู่แค่นี้ แม่เจ้า แต่ว่าแตกกิ่งกระโดงมาให้แล้วนะคะ เนี่ย ดู นี่ค่ะ กิ่งกระโดง มาแล้ว ก็มีลุ้นนะคะ ขอให้กิ่งใหญ่เถอะ อ่ะ มาดูต้นใหญ่กันค่ะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ นะวิดีโออาจจะยาวหน่อย ต้นใหญ่ก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ นี่ เริ่มร่วงละ ข้างล่างนะร่วง ก็อีกหนึ่งต้นก็นี่ค่ะสีม่วงนะคะไคอินเดอะบลูยังค่ะยังตุ้มๆอยู่เลย ต้นนี้ก็เริ่มดอกมาแล้วค่ะสีชมพู สีเข้มนะคะดอกใหญ่ดูมาดูนี่ นี่ค่ะ ดอกตุมๆเพียบเลยนะคะ เพียบเลย ดอกตุมๆนี่ก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ แดดไม่พอเนี่ย โดนฝนแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยนางก็ดกได้ดูความสวยอยู่ตั้งหลายวันนะคะ ต้องขอบใจนาง สร้างความสุขให้เรา มาดูต้นนี้ค่ะ นี่กำลังจะเป็นที่หนึ่งเลย เอเดงโรสนะคะ อีเด้งหรือเอเด้งนี่แหละค่ะเอา ใครจะเรียกแบบไหนก็เรียกนะคะ <laughs> เรียกอีค่ะอี โอ้โหแม่เจ้าสีนางสวยมากเลยค่ะ อยากให้เห็นจัง สวยจังลูก ชื่นชมเลยอ่ะอ้าว อู้เอื้อมไม่ถึงนะคะ นี่ขนาดไม้ถ่ายรูปไม้ถ่ายกล้องเนี่ยเม็ดนึงนะคะ <coughs> ไม้ถ่ายอ่ะ จืดจืดจืด เริ่มมาแล้วค่ะความสุขของคนปลูกกุหลาบก็นี่แหละค่ะ เห็นเขางอกงามแล้วก็ ดีใจ กุหลาบโดนฝนนะคะ สวยค่ะสวย โคนต้นยังไม่มีอะไรแตกนะคะสังเกตอยู่เกือบทุกวันค่ะ สังเกตอยู่เกือบทุกวัน สังเกตดูทุกวิดีโอนะคะจะให้ดูต้นกุหลาบแล้วก็โคนต้นนะคะ ไม่ใช่ให้ดูแต่ดอกนะคะ ก็เวลาดูก็สังเกตด้วยค่ะจะไม่รกนะคะไม่รกไม่มีใบไม้อะไรปกคลุมนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเชื้อราค่ะ อันนี้ดอกเริ่มจะวายแล้วค่ะมาการเร็ตนะคะมาการเร็ตสีเหลือง แนะนำทุกดอกค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ นี่งามๆเลยค่ะ โอ้ยืนดูอยู่ตรงหน้าต่างข้างในก็ได้ นี่ค่ะ สวยนะคะ เสียดายไม่มีแดดค่ะ ในบ้านก็มีลูกสาวกับหลานค่ะอยู่นอกนั้นผู้ชายไปทำงานหมดแล้ว เช้าอยู่ยังเงียบอยู่นะคะ ต้นนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดกนะคะดกนะคะแต่ที่หายไปเพราะว่าโดนตัดไปค่ะตัดให้ข้างบ้านด้วยตัดให้น้องสาวไหว้พระด้วยตัดไปฝากพ่อด้วยนะคะ ก็เลย ไม่ค่อย เหลือเท่าไหร่ที่ตัดเพราะว่ามันกิ่งก้านมันแข็งแรงค่ะก้านมันยาวดีมันตัดง่ายดีแล้วนางก็สวยดูโคนต้นนะคะนี่กิ่งตาบอดน่ะเด็ดไปทิ้งมากเด็ดทิ้งเยอะมากนะคะเนี่ยแตกใหม่มาเพียบเลยค่ะ แดงๆนี่คือแตกมาใหม่นะคะเดี๋ยวเขาก็ดอกค่ะ เรามองเห็นเพี้ยด้วย <coughs> เนี่ยเพี้ยนะคะตัวเหลืองๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่ค่ะ เพี้ยเนี่ย มีนะคะไม่ใช่ไม่มีนะ ตัวเหลืองๆดูโคนต้นค่ะ โคนต้นยังไม่มีอะไรให้นะคะ นี่ค่ะ ไม่รกนะคะไม่มีอะไรปกคลุมนะคะ โคนต้นชื่อไมค์การ์เด้นค่ะต้นนี้ อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ แต่แถวนี้นางก็แตกดีนะคะเนี่ย แตกตามอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะแนะนำทุกต้นแล้วนะคะ โหวิดีโอคงจะยาวไปต้องขอโทษด้วยนะคะ แวบนอกบ้านกันหน่อยดีไหม ไปดูว่าใบมันร่วงเยอะยังเราจะได้มาเก็บ มาปัดกวาดทำความสะอาด นอกรั้วนะคะโอ้โห ดูนอกรั้ว นอกรั้วเป็นไงคะ จ้า แต่ชอบนะคะชอบแบบนอกรั้วแบบใบมันร่วงมันก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะ ใครว่าไม่สวย สีแดงค่ะเนี่ยสีแดงมาดูนอกรั้วสวย สีแดง โอ้นางดกมาก ทีข้างในไม่ยอม ย้อยไปให้ข้างใน แดงใบด่างนะคะ ดอกไม่ใหญ่มากค่ะประมาณ6-7 เซนหรือ8 เซนอะนับไปเรื่อยเลย เนี่ย ดอกกำลังดีนะคะตะมุตะมิสีแดงคู่กันเลยค่ะ สองต้นนี้ ดีค่ะอยากได้แบบนี้จริงๆเราอยากให้สีขาวนี่เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางนะคะสีขาวต้นเนี้ย ดอกใหญ่สวยหอมนะคะ ปีนี้ลุ้นไม่ได้รอลุ้นปีหน้าแล้วกันค่ะแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ตายรอด เนี่ยอันนี้สวยนะคะสีชมพูเนี่ย ดอกสวยนะ จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ยนางสวยนะคะ สีชมพู สีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ เสียดายดอกร่วงเร็วแค่นั้นแหละ ต้นนี้แนะนำเลยนะคะ ดอกสวยดอกทนดอกใหญ่ ก็มีความหอมด้วยค่ะ ดอกเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เนี่ย พวงหนึ่ง 3-4 ดอกนะคะ เนี่ย พวงหนึ่ง นี่ก็พวงหนึ่งค่ะ 3-4 ดอก เนี่ย พวงนี้เบิ่มเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เกาะมาข้างบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกวาดกันค่ะ อีกทีหนึ่ง มองจากข้างบ้านเขานะคะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะ โอ้เสียดายมันมืดไปหน่อยค่ะ ฝนตก ไปแล้วค่ะ โอ้วิดีโอจะยาวมาก ฝนตกค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ปิดท้ายด้วยพวก อะไรดีอะที่บ้านเรียกพืชอวบน้ำเหรอ นี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยสิ่งนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้ชอบมากเลยค่ะ ดอกสวย ชอบแดดนะคะ แล้วก็ทน หนาวก็หนาวไม่ชอบแต่ก็ไม่ตายนะคะ อยู่รอดค่ะ นี่3ต้นเหมือนกันเลยนะคะ เพราะคิดว่าอีกต้นหนึ่งใกล้จะตายก็เลยซื้อมารอไว้เลยค่ะ อยากได้คาคูเทลเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ นี่ซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาใหม่ แตกกิ่งกันเพียบเลยนะคะ นี่แตกกิ่งกระดองมาให้ละ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็มาทั้งสวนเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่อาจจะมืดหน่อย <laughs> ฝนตกนะคะ ไปแล้วค่ะ